วันนี้เวลา 14:24 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จไปยังโรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม บ้านห้วยนกแล อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ทรงเยี่ยมราษฎรและการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือหน่วยแพทย์พอสว จังหวัดตาก และหน่วยแพทย์พระราชทาน สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่โปรดให้ไปออกหน่วยบริการตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วย ในการนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิ พระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการ อนุกรรมการ เข็มเครื่องหมายพอสว เข็มเครื่องหมายพระนามาภิไธยย่อสว และโล่ พร้อมทั้งพระราชทานเครื่องแบบนักเรียนและของเล่น แก่ผู้แทนนักเรียน รวมทั้งหนังสือธรรมะ เครื่องนุ่งห่ม ยาตำราหลวงแก่ผู้ใหญ่บ้านและผู้สูงอายุ จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรพร้อมทั้งพระราชทานของเล่นแก่เด็กที่ผู้ปกครองพาไปรับเสด็จ บ้านห้วยนกแลมีราษฎร 1,200 คน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยวันนี้มีผู้ไปรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป 142 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อ มีผู้ป่วยส่งตัวไปรักษาต่อในโรงพยาบาลที่เหมาะสม 12 คน มีผู้ป่วยนำเฝ้าเพื่อมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ในการหาแนวทางรักษาจำนวน 3 คน ป่วยเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งปอดแพร่กระจายไปที่สมอง และกะโหลกศีรษะปิดไม่สนิทแต่กำเนิด พร้อมกันนี้โปรดให้คณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ไปตรวจรักษาป้องกันโรค และแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงของราษฎรในพื้นที่ด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสว จังหวัดตาก ซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 21 เมื่อปี 2513 เฝ้า เพื่อรอรับพระราชทานพระดำรัส ระหว่างนั้นมีสมาชิกเกิดอาการหน้ามืดเป็นลม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงช่วยปฐมพยาบาลจนอาการดีขึ้น แล้วส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่ระมาด จากนั้นมีพระดำรัสกับสมาชิกพอสว ถึงประโยชน์ และคุณค่าของชาวพอสว
คนไทยทั่วประเทศ appreciate คือว่าเห็นประโยชน์และเห็นคุณค่า ของการที่มีผอ.สว อย่างยิ่ง แล้วก็อยากจะบอกให้ทุกท่านทราบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองเนี่ย ทรงสนพระทัยในกิจการของผอ.สวมาก ทุกครั้งที่ข้าพเจ้ามาออกผอ.สว จะทรงไถ่ถามว่าไปครั้งนี้เป็นยังไงคนไข้มากไหมและชาวบ้านเป็นโรคอะไรมากที่สุดเลยทรง สนพระทัยแล้วก็ถามว่า ชาวผอ.สว มาเฝ้ากันเยอะไหมกี่คนอะไรท่านก็ถาม เพราะฉะนั้นทุกคน ภูมิใจได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใย และทรง appreciate ชาวพอสว ทุกคน ค่ะ แล้วตัวข้าพเจ้าเอง ก็ดีใจมากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบหมายให้ข้าพเจ้า มาดูแลชาวพอสว ต่อจากสมเด็จป้า